กำลังจะไปดูต้นไม้ที่สวนหลวงร9วันนี้เป็นวันที่10วันสุดท้าย ว่าเขามีต้นไม้อะไรขายบ้าง เห็นเพื่อนบอกว่ามีต้นไม้ขายเยอะมาก ก็เลยว่าจะไปดูกัน เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันที่งานเนาะ
เราไปถึงก็ดึกแล้วอ่ะ ต้นไม้เขาขาย เยอะมากเลยอ่ะ สวยๆมากเลยต้นกุหลาบ แต่ไม่ได้ซื้อมา เพราะว่าดูแล้วเหมือนมันจะแบบปลูกยากเลี้ยงยากอะไรอย่างเงี้ย แต่ต้นไม้เยอะจริงๆ แบบ สวยๆทุกต้นเลยอ่ะ แต่ราคาสูงมากเลย ราคา ขายแพง แพงกว่าตลาดพระเงิน ตลาดพระเงินยังขายถูกกว่า แต่คนเดินเยอะมาก ไปถึงมืดพอดีเลย รถติดอ่ะ คนเยอะ อยากขึ้นไปข้างบนนะ แต่ขึ้นไม่ได้ อันนี้ต้นใหญ่มากเลย ต้นยางอินเดียก็แพงนะ ต้นยางอินเดียขายอยู่ที่ประมาณ
ชาใบสักอันนี้350ต่อราคาอยู่300ได้ใช่ไหมคะ ขอบคุณมากค่ะ เอาต้นนี้ต้น เอาต้น
มานี่ลูกมา เอาเกตตื่นปะ
อันนี้จะเป็นงาช้าง 40 บาท 3 กระถางร้อย อ๋อ ภูฉลุอันนี้ อยู่ที่ ว้าว 15,000 แพงมาก แพงเกิน แล้วก็มามืดแล้วด้วย โอ้ยต้นนี้ก็สวยดี
นี่เขาเรียก
นี่สวย นี่ก็สวย
ต้น เสน่ห์จันทร์ขาวสมัยก่อนที่
อันนี้จะเป็นกุหลาบ แต่เลี้ยงจะยากหน่อยนึง เพราะนั้นที่ขายอุปกรณ์นะป้าดูที่คีบไอ้นั้นนะคะ ที่คีบไอ้นั่นนะ ตอนนี้ใบเดียว อันนี้ กระบองเพชร อ๋อ อันนี้มันจะเป็นเมล็ดเพาะ
RBH9 4 ต้น 500 9 ต้น 1,000
อุ้ย อันนี้สวย นู่นไปสวย โอ้ ต้นใหญ่ๆสวยมากเลย โอ้ย อยากได้อันนี้มากเลย แต่น่าจะราคาสูง 2,200 อันนี้ 2,200
โอ้ นี่ก็สวยอยู่ นี่ โอ้โห อันนี้ก็บองทอง ใหญ่มากแต่เราก็ซื้อเมล็ดมาแล้วล่ะ อันนี้ก็สวย เดี๋ยวค่อยดูเมล็ดของเรา เราก็จะมีเมล็ดอันนี้ แล้วก็เมล็ดอันนี้ แล้วก็อันนี้ อันนี้เรามีแล้วคอยดูว่ามันจะโตได้เท่าของเขาหรือเปล่า อันนี้ก็สวย ต้นวาสนาบารมีเงิน ต้นสีขาวๆอันนี้ ไม่ทำงานแล้วจะมีเงินหรอ ต้นนี้ก็สวย สีแดงดี
สอบแบบเลยครับ
เต็มหมดเลย โอ้ยต้นสีม่วง ลานเศรษฐี เยอะไปหมดเลย เงียบไปแล้วอ่ะ เก็บหมดละ นั่นสีชมพูนะน่ารัก
ได้เลยเหรอ มีว่าไม่รู้
ต้นนี้เพชรโบรพา อันนี้เท่าไหร่คะ
อันนี้2,500
250หรอ
2,500
2,500เลยเหรอ
ใช่
โอ้ ต้นเล็กแค่นี้2,500เลย
มันไม้มันยังไม่ค่อยมีนะ
อ๋อ อันนั้นเขาเรียกอะไรอ่ะ ไอ้สีเขียว
เศรษฐีเงินล้าน
ๆ อ๋อ อันนี้ก็เหมือนกันแต่ต้นใหญ่ใช่ป่ะคะ
ใช่
อ๋อ
อันนี้800 700
อ๋อ
อันนี้1,500
อันนี้พัน อันนี้1,500แล้วถ้าใหญ่อันนั้นน่ะ
อันนี้4,000
โอ้โห
3,500
อ๋อ ในนี้มีแต่ใบ มีแต่ต้นแพงๆเลยใช่ป่ะ อ๋อ ดูต้นไม้เสร็จก็แวะทานข้าวแถวนี้ร้านอาหารก็อร่อยดี สั่งผัดไทยมา เราก็จะมีกุ้งใหญ่มากเลย 350 แต่ว่าไม่ได้แบบถ่ายรูปไว้ กินหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่แบบจัดสถานที่สวยแบบอากาศเย็นดีสบายดี เย็นแบบสบายๆ นั่งชิลๆอะไรเงี้ย อันนี้ก็แบบว่าเขาดูแบบต้นไม้เต็มไปหมดแล้วเขาก็กำลังจะจุดพลุแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็อุ้ยพลุมาแล้วอะไรเงี้ย เขาจุด นานแล้วที่แบบไม่ได้เห็นพลุอะไรเงี้ย ก็คือที่ตั้งใจไปดูก็จุดพลุอย่างเดียวเลย ไม่ได้ตั้งใจไปดู แต่ก็ตั้งใจไปดูได้เหมือนกันหลายต้นได้หลายต้นอยู่ ก็สวยงามสวยงาม ไม่ได้เห็นมานานนะ2ปีกว่า2ปีกว่าแล้วไม่ได้เห็น แต่ถ้าปีใหม่แล้วก็คงไม่มีโอกาสได้ไปดูอะไรเงี้ย ก็เลยว่าวันนี้มันได้ถือโอกาสไปดู ก็จุดพลุอะไรเงี้ย แบบตื่นเต้นนะแบบไม่ได้เห็นนานเนาะ อะไรที่แบบ เราเคยเห็นเราแบบพอเราไม่เคยเห็นมานานมันก็แบบเห็นอันนี้เหมือนแบบเราเคย แบบเหมือนแบบครั้งแรกที่เขาเห็นอะไรอย่างเงี้ย ก็จุดนานอยู่เหมือนกัน เกือบจำไม่ได้ พอดีเพื่อนเขาบอกมาว่าวันนี้วันที่จุดแบบวันสุดท้าย ก็เลยได้ไปเป็นวันสุดท้ายแต่ไปแล้วรถติดอะไรเงี้ย ก็หมดจากการจุดพลุเราก็มาดูต้นไม้เราต่อที่เราได้มา นี่เราก็ได้ใบนี้มา ต้นบารมีเงินนี่แหละค่ะ น่าจะใช่นะ ถ้าจำไม่ผิด อันนี้จะเป็นใบใหญ่ ถ่ายอยู่กำลังฝนตกเลยวันนั้น อันนี้จะเป็นใบเล็ก ก็เอามาเก็บไว้ที่ห้อง ดูอะไรเงี้ยค่ะ ได้มาราคาอยู่ที่300 เอ้ย200 250ประมาณเนี้ยแล้วพี่เขาลดให้อยู่280แต่ต้นไทรใบสักอันเนี้ยได้มา2ต้นตอนแรกจะมี1ต้นแล้วพี่พอดีว่าพี่คนขายเขาบอกว่ามันมี2ต้นด้วยนะน้องก็เลยเอาอันนี้มา มันกระถางหนึ่งได้2ต้นก็คุ้มแล้วก็ได้ลิ้นมังกรมา ฝนตกพอดีเลยก็เลยเอาไปนี่ฝน ลิ้นมังกรนี่น่าจะอยู่ที่200ก็ขายแพงอยู่ ต้นไม้ขายแต่แบบแพงๆอ่ะอย่างว่าเนาะนั่นแหละ ก็คลิปก็มีแค่นี้ละค่ะเดี๋ยวฝาก ติดตามด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปต่อไปเดี๋ยวก็จะพยายามทำคลิปให้ดีที่สุดอันนี้ก็ พยายามมากๆแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมโอเคบ๊ายบาย